ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องกรองน้ำนะครับ สุดคุ้มที่ทำให้ชีวิตเราง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการไม่ต้องซื้อน้ำแพ็คมาให้ลำบากนะครับ แบกขึ้นมา แล้วเปลี่ยนมาใช้เครื่องกรองน้ำรุ่น AUT หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง จากทางแบรนด์ Philips นะครับน้ำรุ่นนี้นะครับก็ราคาเบาๆนะครับ
โดยเครื่องกรอง
เพียงแค่สามใบเทา แถมยังประหยัดทั้งแรงและประหยัดทั้งเงินในการที่เราได้ใช้น้ำดีๆ อีกนะครับ เครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับ ก็ให้อุปกรณ์มาครบครันเลยครับ ภายในกล่องนะครับ แล้วก็มีไส้กรองถึง สาม ตัวนะครับ ที่ใส่ให้มาเลยนะครับ พร้อมใช้งาน แถมยังบิดเปลี่ยนไส้กรองได้เองแบบง่ายๆด้วยตนเองนะครับ มีช่องน้ำเข้าน้ำออกนะครับ อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีท่อน้ำสามทางนะครับ ที่แถมมาให้ภายในกล่องนะครับ สามารถนำไปต่อใช้งานกับตัวสายยางที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อีกมากมายนะครับ ที่เขาให้มาพร้อมที่จะติดตั้งใช้เองได้แบบง่าย ๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการติดตั้งกันนะครับ ผมอยากจะว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะพิเศษที่ช่วยกระจัดสารอันตรายต่างๆ ภายในน้ำได้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถจัดตะกอนสนิมคลอรินที่ตกค้าง แล้วก็สารอินทรีย์แบคทีเรีย จุลินทรีย์ได้หมดนะ โดยอัตราการกำจัดสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีการกรองทางกายภาพนะครับ ที่บริสุทธิ์ทำให้ น้ำที่เสียเป็นศูนย์นะครับ ไม่ต้องต่อแหล่งจ่ายไฟเลยนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็ไส้กรองของเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ก็มีระยะยาวถึง สอง ปีนะครับ โดยเป็นกรอง membrane นะครับ ยู เอฟ ระยะยาวนะครับ กรองที่มีประสิทธิภาพสูงและ ดีที่สุดนะครับ จากที่ผมได้ลองติดตั้งดูนะครับ ก็ค่อนข้างจะติดตั้งง่ายเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ เพราะว่า เขาให้อุปกรณ์ครบนะครับ แทบเราแทบจะไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มเติมในการติดตั้งเลยนะครับ ของผมก็จะติดอยู่ที่ซิงค์ล้างจานนะครับ ก็จะมีรูตัว สำหรับใส่ก๊อกของเครื่องกรองน้ำตัวนี้ให้เลยนะครับ ก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ติดที่ซิงค์ล้างจานนะครับ ก็ไปติดที่ผนังก็ เจาะพุกนะครับสำหรับ แขวนตัวขาก๊อกน้ำก็ได้นะครับ ที่เขาให้มาภายในกล่องนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็
สำหรับสามไส้กรองนี้ก็สามารถเปลี่ยนพร้อมกันได้เลยนะครับ เมื่อใช้งานได้ครบปีนะครับ ก็ตกแค่ไม่กี่บาทนะครับ โดยรวมเฉลี่ยก็แค่ตกเดือนละประมาณ สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ยิ่งใช้น้ำเยอะนะครับ ยิ่งคุ้มนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับ
อัตราไหลของน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ โดยก่อนเรานำไปใช้นะครับ ก็ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ที่ สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เป็นการล้างไส้กรองออกไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้งาน จากที่ลองใช้นำไปทำอาหารแล้วก็ใช้ดื่มกินนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างรสชาติดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆครับ ติดตั้งง่ายสะดวกมากครับ ถ้าใครสนใจเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับ สามารถไปซื้อมาใช้ได้ใน สาม แพลตฟอร์มนะครับ ช่วงโปรโมชั่นนี้จะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับทุกคน